อัสสลามุอะลัยกุมครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6วันนี้วิชาภาษาอาหรับให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 26 นะครับหน้าที่ 26 เนี่ยก็คือแบบฝึกหัดในบทเรียนที่ 3 ที่เราได้เรียนรู้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบทที่ 3 ก็คือประโยคบอกเล่า แล้วก็คุณครูได้สั่งการบ้านให้นักเรียนทำตรงนี้ก็คือให้นักเรียน อุกตุบ อุกตุบก็คือให้นักเรียนเขียนอย่างสวยงามนะครับอย่างเช่นอัลมาตอรูกอซีรุนฝนตกหนัก ให้นักเรียนเขียนอัลมาตอรให้สวยงามเท่าที่นักเรียนทำได้นะครับกอซีรุน แล้วก็เขียนสระลงไป อัลมาตอรูกอซีรุน ให้บทนี้เลยนะครับเพราะว่าที่คุณครูสั่งใบงานนี้ชิ้นนี้ให้กับนักเรียนวันนั้นมีนักเรียนถามว่าอยู่หน้าไหนหาไม่เจอก็คืออยู่หน้าที่ 26 นะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนที่เขียนผิดเขียนเป็นความหมายให้นักเรียนลบแล้วก็เขียนเป็นแบบนี้นะครับเขียนให้สวยงามเป็นแบบนี้นะครับ ลอกได้เลยลอกเขียนได้เลยอัลอิลมุ นูรุนนะครับแล้วก็เขียนสระลงไปอัลอิลมุนูรุน อันนี้ทำหน้าที่ 26 27แล้วก็ 28ตอนที่ 1แล้วก็ตอนที่ 2ให้นักเรียนโยงเส้นให้ถูกต้องนะครับอย่างเช่นอัลมาตอรู กอซีรุนนะครับฝนตกหนักนักเรียนถ้านักเรียน ไม่มั่นใจในการโยงเส้นให้นักเรียนดูได้เลยในบทเรียนบทที่ 3 ที่เราได้เรียนมานะครับ คุณครูฝากเพียงเท่านี้นะ นักเรียนหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะครับหน้าที่ 26 ถึงหน้าที่ 31 นะครับใบงานในวิชาภาษาอาหรับ ให้นักเรียนทำเสร็จสิ้นนะครับ